สวัสดีครับ ผม paul ภัทรพล ศิลปาจารย์นะครับ ได้รับคำท้าจากคุณเบลรณฤทธิ์ตั้งคารวคุณนะครับ Ice Bucket Challenge ซึ่งต้องบอกว่าขอบคุณมากนะที่นึกถึงนะครับ แล้วก็จริงขอบอยากจะขอบคุณหนึ่งคนต้นคิดเลย ที่ทำให้พวกเราทุกคนเนี่ยได้รู้จักโรคที่เราไม่เคยรู้มาก่อน ผมอยู่มา สามสิบกว่าปีไม่เคยรู้จักโรคนี้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องช่วยกันเนี่ยช่วยกันโปรโมทแบบนี้แหละครับเนาะ ทีนี้ต้องบอกว่าอยากทำมาก Ice Bucket Challenge แต่ว่า คือหมอไม่ให้ทำ ผมไม่สบายประมาณสัก สองถึงสาม สัปดาห์แล้วนะครับ แล้วก็กินยาปฏิชีวนะมามาต่อเนื่องนะครับ แล้วก็ไปฉีดยามาแล้ว สอง เข็ม เมื่อคืนยังส่ง message ถามอาจารย์อยู่เลยนะว่าเนี่ยผมทำได้ไหมวันนี้นัดแต่กล้องมาเนี่ย สิบเอ็ดโมงมาบอกไม่ได้ให้บอกว่าแพทย์ห้ามเอาเป็นว่าก็เลยสรุปก็คือว่า ผมเดี๋ยวผมจะร่วมบริจาคแล้วกันให้กับ ALS ในประเทศไทยนะครับ เมื่อหายดีแล้ว สัญญาว่าเดี๋ยวจะ Ice Bucket ตัวเองนะครับ มันเป็นโรคที่น่าสงสารมากขนาดคุณหมอเองนะยังบอกเลยมันเป็นโรคที่น่าสงสารมาก เอ่อมันเป็นเรื่องกล้ามเนื้ออ่อนแรงใช่ไหมครับ ที่แบบทำให้คนไม่สามารถจะแบบช่วยเหลือตัวเองได้ แต่มันค่อยๆแย่ลงเรื่อยๆ แขนเขินยกไม่ได้ ทานข้าวเองไม่ได้ จนถึงหายใจเองไม่ได้ แต่ทุกทุกอย่างสมองรับรู้หมดเลยผมว่า มันเป็นมันเป็น มันเป็นโรคที่แบบผมว่าร้ายแรงมาก แล้วมันน่าสงสารมากๆเลย ขอท้าสามคนก่อนก่อนลืมนะครับ คนแรกก็คือเอ่อพี่ที่เคารพรักนะครับ ที่ ทำงานด้วยกันมาโอ้เป็น สิบ ปีเลยนะครับ และเป็นอาจารย์ผมนะครับ ก็คือพี่ตุ๊กยานีจงวิสุทธ์นะครับท่านที่สองก็เป็นพี่รักเหมือนกันนะเป็นเป็นอาจารย์ผมเช่นกันเอ่อก็คือนาเน็กเกตเสพสวัสดิ์เสพสวัสดิ์ปาลกวงศ์ณอยุธยานะครับ คนที่สามก็คือเพื่อนรักนะครับ ก็คือเจ้า พี เค นะฮะปิยวัฒน์เข็มเพชรนะฮะแถมคนที่สี่ไม่แน่ใจว่าโดนไปหรือยังนะ ก็คือพี่ปิ๊บประวิทย์เทิดวงศ์ครับ ที่เลือกสี่ท่านนี้เพราะรู้ว่าใจบุญครับ แล้วก็ผมเชื่อว่าจะช่วย raise awareness ได้มากมายทีเดียว แล้วก็อยากจะให้คลิปนี้มีประโยชน์ที่สุดก็คือ หลายคนผมรู้สึกว่าเขาคงไม่รู้ช่องทางในการช่วยเหลือและบริจาคมากนักนะครับ อยากจะบริจาคทำได้อย่างไรบ้าง ข้อมูลบนหน้าจอนี้เลยครับ ขอบคุณมากนะครับสำหรับคำท้านี้เดี๋ยวเมื่อหายดีทำแน่นอน